ฮะผมวันนี้เราก็จะมาเปิดไข่มีม นีออนนั่นเองนะครับผม มีมนีออนนั่นเองนะครับผม วันนี้เราก็จะเปิดมีมนีออนมีมนีออนมีมนีออน ว่าจะได้อะไรนั่นเองนะครับผม เราได้เป็นไออะไรวะ ได้เป็น นี่นะครับผมอ๋อไม่ใช่อย่าบอกอันนี้ ผมจะเอาไปบริจาคคนนั่นเองนะครับผม ไปเราเอาไปบริจาคคนไหนดีคนนี้ละกัน คนนี้เดี๋ยวก่อน เขา rebirth ละ ของผม แหนข้างๆไม่
ทำอะไรคะ
ไม่มีสักคนนะ
เอ้ไม่ไงปิดผ้าม่าน
ไม่น่าปิดดี นะผมเราก็จะมาเปิดนะ ฮะ เอาไปเราไปจ่ายคนนี้ก็ได้คนนี้
มีสั่งกลับบ้านด้วยสั่งกลับบ้านได้นะ อี
กะเพราไข่ดาว
กลับบ้านหรือกินนี่
แล้วผมก็ rebirth ถึงขั้นสุดท้ายนะอ้าวนี่ผมก็จะมาให้ดูนะเขาว่าผมมีตัวอะไรบ้างนะ
กินนี่นะคะกลับบ้านมีถุงค่ะ
มี secret นะ secret
แต่อุปกรณ์อะไรเล็กๆขอใส่ไปเลยนะคะ อุปกรณ์
ขออนุญาตขายนะ เดี๋ยวผมขอไปทำภารกิจก่อนนะครับ ใครที่ยังไม่เข้าใจว่าทำภารกิจนะเดี๋ยวผมก็จะ
ขนมหวานหรือน้ำ
มาสอนทำนะ ผมในคลิปหน้านะ
ทับทิมกรอบนะคะ
ฮะแล้วเราก็จะมาดูนะผม อันนี้คือเราต้องใส่ตัวที่กำหนดไว้ให้ผม
แล้วก็เอาน้ำอะไรคะ
ที่มันกำหนดไว้ให้นะจะเป็น quest ประจำวันนะตรงผมต้องรออีก5 ชั่วโมง โอเคนะของผมตรงนี้ให้เราใส่ตัวที่มันอยู่นี้ครับผม สมมติตัวที่มันต้องการแล้วก็แล้วก็พอเรามีแล้วก็มาตรงนี้นะ ครับผม มาเตโอผมมันต้องการมาเตโอใช่ไหมผมสมมติผมมีไข่อยู่นะผมก็เปิดเลยเปิดได้มาเตโอ เจ้าเป็นเดรัจกัตที่เทพที่สุดถ้าจะไม่ผิดนี่สมมติได้มาเตโอมาแล้ว เราก็ต้องรอแป๊บนึงนะครับให้มันขึ้นครีมนะ CA ให้มันขึ้นครีมก่อนนะ จากนั้นพอมันขึ้นครีมเสร็จแล้วก็ค่อยเอา
สั่งข้าวกะเพรา
ครับผม
กะเพราหมูกะเพราไก่
กะเพราไข่ดาวกะเพราหมูสับไข่ดาว
นะครับผมมีตัวนี้ครับ400 กิโลนะขาแรกนะครับผม400 กิโล secret นะครับผม secret พิซซ่ามีอยู่ secret พิซซ่ามีอยู่2ตัวนะ secret พิซซ่ามีอยู่2ตัวนะครับผม secret พิซซ่า2ตัว ใครจะเอาไปกันใหม่ก็มา แรกนะผมแล้วก็การมาลัน นะครับผมมี2ตัวนั่นในตัว พอทอสปอร์ต1เราจะเรดี ลอสอะไรดิโตสนะครับผมอยู่อีกหนึ่งนะครับผมแล้วก็ ลาทอมนะครับลาโทเมโต นะครับผมหนึ่งนะครับผม เจ้าแมวเหมียวซูชิใครไม่ได้ก็ ก็อาจจะไม่ต้องมาหาได้นะครับผมมีบ้านอยู่นะครับผมมีบ้านนะครับอยู่2ตัวนะ ผม แล้วก็มี ตัวนี้นะผม นี่นะครับผมก็มาหาแลกกันได้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูสวนนะ นี่นะครับดูสวนผมนี่ครับผม สวนนะสวนอันนี้คือสวนนะ อาจจะมีกิจกรรมมาแจกด้วยนะฮะ แล้วก็อันนี้คือตัวที่อยู่ในบ้านผมนะ เรื่องที่ได้เงินเยอะสุดนะครับ100,000 100,000เนี่ยเอามาดูเลย นี่นะครับผม นี่นะครับผมดูนะ แล้วก็มีมังกรอยู่ในตัวหนึ่งตัวนะครับ ใครจะได้อาจจะผมแจกมังกร นะครับผม ถ้าคลิปนี้ถึง10ถ้าคลิปนี้ถึง5หัวใจ ทำแล้วก็ แชร์2นะครับผม นั่นแหละผมจะแจกนะครับมังกรตัวนี้นะฮะ ของใคร อยากได้นะ ฮะก็มาเอาได้เลยนะครับแจกจริงนะต้องคอมเมนต์ชื่อ ในคอมใต้คอมเมนต์ด้วยนะผมต้องคอมเมนต์ชื่อนะฮะ คอมเมนต์ชื่อแล้วก็ ผมจะ add ไปนะครับผม add ไปแล้วก็ กรุณาทักมาทางแชทส่วนตัวใน TikTok ด้วยนะครับผม โอเคนะครับผม แล้วก็ ผมก็จะมาสอนเรื่องระบบการ์ดนะครับผม ระบบการ์ดเห็นไหมว่าผมจะมีใส่การ์ดพวกนี้นะครับผม การ์ดอันนี้คือผมจะแนะนำให้การ์ดดีๆนะผมการ์ดนี้ สมมุติเราฆ่า secret ได้หนึ่งตัวเราจะได้เงินนะครับผม แล้วสมมุติเราปลูก secret ได้ก็จะได้เงินนะครับสมมุติอันนี้ บวก 15% ให้กับ1 attack โดยเวลา1เวลาผม อันนี้ 10% ให้กับ มันบวกเงินนะครับผมแล้วก็ อันนี้จะเป็นทำให้ สถานะแช่แข็ง ขึ้นแบบสมมติตัวเนี้ยตอนตัวแบบตัวพวกเนี้ย ไม่ใช่ตัว พวกเนี้ยมันจะทำพอติดแช่แข็งปุ๊บมันจะ damage แรงขึ้นนะผมแล้วตัวนี้คือสมมุติผมจัดการตัวทุกๆ200ตัวใช่ไหม ผมก็จะได้เงินมา900ล้านถึง 1,000 ล้านนะครับผม นะ ผมแล้วก็เดี๋ยวผมก็มาแนะนำการ์ดอย่างอื่นทีหลังนะครับผม เห็นไหมว่าผมจากการสอนมาผมได้950 ล้านแล้วเมื่อกี้ นะครับผม แล้วก็ นะผมก็จะมาสอน ทุกคนเคยเห็นในแบบในคลิปอื่นๆไหมที่แบบเขาแบบมีมอนออกมาเยอะๆอะครับผมให้เรามีน้ำยานี่ก่อนนะครับมันต้องได้จากอีเวนต์คุกนะฮะ แต่ใครมีก็ถือว่าก็แรงอยู่นะครับผม น้ำยาขวดสีในขวดนี้นะครับน้ำยาขวดสีในขวดนี้นะ ใครมีก็คือโอเคแล้วก็โอเคดีละ ใครมีก็นั่นแหละมันทำให้พอเรากดคลิกใช้ปุ๊บมันก็จะดีมากอะไรไงสมมติ ผมก็เดี๋ยวผมจะใช้ดูนะครับมันเป็นยังไงโอเคนะผม มาใช้ดูนะสมมติ แล้วขึ้นก็คือมันมีกันนะผม ก็ขึ้นว่าแบบนี้ก่อนนะถึงเราจะ นี่นะผมได้มาแล้วน้ำยา ครับผมเพราะฉะนั้นผมได้เงินอีก1,000 ล้านนะครับผม แต่ละ quest มันจะไม่เหมือนกันนะบาง quest จะได้เงินบาง quest จะไม่ได้เงินนะนี่น้ำยา Lost Potion นะผมกดใช้นะ ให้ผู้ชมดูเลย มันจะออกมาเยอะเป็นพิเศษนะครับ ดูกันนะบอสจะไปทางไหน บอสจะตรงหรือเปล่าบอสจะตรงฮะ ไม่รู้เป็นไรนะบอสมันชอบตรงตรงไปเลยอะ นะผมดูกันว่าจะการบอลจากการบอสตัวนี้ได้ไหม ต้องจัดการได้แล้วแหละต้องจัดการได้แล้วแหละ Speed Potion ผมต้องรีบใช้ speed ละ Speed Potion เธอจะทำให้ อันนี้น่าจะ แรงขึ้นนี่ไงบอสตัวสุดท้าย นะผม แม้ว่ามันจะ เกิดเยอะแล้วก็เร็วด้วยถ้าผมใช้ speed potion ไปด้วยกันนะผม ถ้าเราใช้ speed potion ด้วยนะผม แล้วก็มันจะมีอยู่การ์ดหนึ่งนะถ้าทุกคนแบบอยากให้มันเชิญใช้ลงอ่ะนะ ให้เราไปที่ วิวดูการ์ดนะผมแล้วก็ไปก็คือไอ้นี้นะผม นี่อันนี้นะ ทำให้ มอนมันเดินช้าลงนะครับ นะ งั้นผมก็มารีวิวแค่นี้แหละค่ะบ๊ายบาย